Last player standing. Enemy remaining. 30 seconds left.
Oh.
เฮ้ยตัว
โอ้ย
ไม่ได้ซ้ายปะ I think outside.
โอ้ย
โอ้ย
เฮ้ย
Spike down B.
ดูเดี๋ยว โอ้ยโอ้
พี่น้อง
โอเค
มามามา โอ้ย
กระโดดตรงเนี้ยมันเช็คที่ห้องน้ำได้ กำลังไป
ขับตายขับตาย
โอ้ย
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 Get out of my way.
โอ้โหดับเบิลรัว
อุ้ย
ไม่ต้องพูดเยอะ ตรงนี้แน่นอนโอ้โห เสียอีกอันนึงยอมเลยอันนี้3ชั้นเลย เรียบร้อย
อุ้ยทีมช้ามากเลย
ล็อกเมนล็อกเมนเต้น โอ้ย
อุ้ย เอ็มแลบลิง
โอ้ย
สองตัวช็อต
ตอนคู่หรอกเอ้ยมันไม่
ตัวฝ่ายตัว โอ้ย
มึงโหด
ทำเลย
Last player standing.
เออ หัวแตก
โอ้ my god.
โอ้ย
อุ้ย
โอ้ย
อุ้ย
โอ้ยอ่ะ แล้วมา โอ้ย มันเล่นเสียวนะ เฮ้ยก็เจ็ด
หลัง
โอ้โอ้ ไฮไลท์มันอ่ะเตอร์
โอ้ โอ้
เอามันเป็นกูอะไร
ไม่เห็นโดน
จะบี
ก็บี ลิงบี
โอเคโอเค ไม่กำลังแบบ
เฮ้ย ไอ้ต้น
มัน
โอ้ยครับผม อุ้ย อุ้ย
One side. Nice.
No, what? Can you say?
ชิบหายแล้วเอลโบเข้าแล้ว เอลโบเข้าแล้ว เอลโบสองตัวอีกตัวนึงตัวว่า
เฮ้ย
เอลโบตัวนึงตัวว่า สวยตายตายตาย
เอาเปิดติดมาไม่ได้
มีโดนนะโดนนะ เอาเลยเอาเลยเอาเลยขวาขวาขวา
เฮ้ยอยู่ข้างบน
ออกมาแล้ว
เฮ้ย อุ้ย
แย่ มันสแกนยังไงวะไอ้เหี้ย
โอ้ยมันแถบเลยเฮ้ย
พยายามดาวขึ้นไปแล้วนะ
ตาย
ทำไรมาครับ
Oh shit bro. No.
Nice.
เฮ้ย
ดีเลยเนาะ
เอาโอ้ยดูพิสูจน์ดินี่เรียนมาจากโลเวอร์กันกระโดดยิงอีกกระโดดยิงอีกโอ้ย
ขึ้นสูงหน่อยวะ
อุ้ยไม่ใช่หมายถึงครับเรียกไปอะไปแล้ว
อุ้ย
อุ้ย
ดีดีกูไม่ได้ชิด
เอาไปอุ้ยคนเพื่อนโอ้
Nice.
กูจะไปหลอก
Can flash you over.
Spike down mid.
Enemy down.
Enemy remaining.
White. Deleted.
เอา
Spike down.
เข้ม
Enemy remaining.
อะไรพี่ไปเลย
สวยโอ้โหแท็บสกิน
Last player.
Two side, two side.
ไม่ได้ซีทีไม่ได้ซีที
เต่าชิวมาก
โอ้ย
ชิว
เจ็ดแฟง
โอ้ย
โอ้ยโอ้ย
ไม่อยู่ฝั่งขวานั่นเลย
Plus 2 A. Nice shot. Shit. Oh.
โอ้ย
Push it, help, push it.
อะไรวะน่า
One default. Default, default.
1 HP.
Nice.
Wow. What the fuck?
โดนไฟโดนไฟ
โอ้ยหมดเลยหมดเลยหมดเลย
โอ้ยเอ็ด
อยู่ด้วยกัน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 
เออโอ้ย
เราเล่นพนันอ่ะ
Last player.
นี่โดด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 
โอ้โห
ดูมันฟิกไปดิ
อย่ารอ
อันนี้เหมือนจะหลับอยู่คาเฟ่ตั้งแต่วินเป็น
ทีนี้ว่ามันตัวบื้อแล้ว
มันมืดจริงไม่รู้ว่ามันยังอยู่ในที่วันได้ไปปืนพกที่วันได้ปืนพกตัวร้อยร้อยร้อย
แพ้ชนะเขาเล็กชนะ
ไม่ก็กูได้10 บาทได้ทั้งของ
คือลิฟต์มาคนเดียวที่เหลือพลาสติกหมด
ที่อะไรอ่ะ
โอ้แม่งพีมัน
โอ้ยเยอะยัง
โอ้ยอย่างผมโอ้ยเดี๋ยว
ตัวเปิดอีกตัวนึง
เฮ้ย
ทีนี้
สวย
โอ้โห
ฉันคิดว่ามาเป็นเพลงเพื่อมาให้
เฮ้ยเอาไปจอยเอาบอยบอยอยู่ในหลุมมันชิวๆนะจ๊ะโอ้ยโอ้
แม่แฟนมา
โอ้ยโดนไอ้ยุงโดนกู
ไอ้เหี้ย
โอ้ย
Three out of five. Cage triggered.
โอ้ยพี่คม
30 seconds left.
จบนี่เพียงหนึ่งผมปะ
Enemy remaining. Last player standing. One enemy remaining.
มีลูกซอง
Three, three. Two more.
รอได้
Nice, one more, one more, one more.
รอ
Oh, what?
Last player.
ท็อปเจน
Inside now.
Up, take up.
Left side snowman, Cypher.
Think you can ult.
Viper Snowman.
Nice.
ใช่
Oh my god.